อ้าวไม่ได้ออกไปดูเหรอคะ
ฮะ
ไม่ได้ออกไปดูเหรอ
ใช่แต่ดูจอไม่คิดว่าชุดจะเป็นขนาดนี้ชมพูชมพูหวานหวาน
ไม่มี
อันนี้ซ้อมแต่งงานไหม
อันนี้คือชุดที่หนูเดินมาตั้งแต่ข้างหน้า
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเจไปนะ
ค่ะ
อาเจเจด้านเหนือหางานวันนี้ค่ะกับทาง King Power
ค่ะ ก็วันนี้ค่ะพิเศษสำหรับ King Power เลยคือเขา create มังกรสีชมพูขึ้นมาปกติภาพจำของเราก็จะเป็นมังกรสีแดงสีทองค่ะ ก็วันนี้หนูกับเจก็ represent King Power แล้วก็มังกรสีชมพูตัวนั้นด้วยค่ะ
ครับผมแล้วก็ทาง King Power เนี่ยก็จัดงานตรุษจีนเนี่ยยาวนานถึง 13 วัน 13 คืน
เลยค่ะ
ครับผมก็สามารถมาช้อปปิ้งมาถ่ายรูปกันได้ครับผมก็จะมีกิจกรรมให้ทำมากมาย
ใช่ มีศิลปินวนเวียนกันมาร้องเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยค่ะ
บรรยากาศวันนี้ที่เราได้มาได้สัมผัสเป็นไงบ้างกับงานนี้
ตื่นเต้นมาก นี่เป็นงานตรุษจีนแรกของหนูต่อให้หนูหน้าหมวยก็ตาม
ก็เดินเขามีการเดินขบวนแบบเหมือนเป็นขบวนเขาเรียกว่าเชิดมังกรปะ
ใช่ใช่
เชิดมังกรอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ใหม่มาก แล้วก็ดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนๆวันนี้
ใช่
แฟนๆก็ให้กำลังใจเต็มเลยเต็มถนนเลยเนาะ
ใช่ เหมือนงานโรงเรียนค่ะ
ไม่ค่อยดีอ่ะฝากเลยครับ13วัน13คืนมาที่นี่กันได้ King Power
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับงานKing Power Chinese New Year นะครับผมก็จะมีจัดตั้งแต่วันนี้นะครับผมไปอีก
ค่ะ
13 วัน 13 คืนเลยยังไงก็ถ้าใครอยู่แถวนี้หรือว่าใครที่อยากจะมาทานอาหารอร่อยๆหรือว่าอยากจะมาช้อปปิ้งนะครับก็แวะมาได้นะครับที่ King Power รางน้ำครับผม
ค่ะ
โอเคครับวันชุดวันนี้หวานมาก
ครับผม
คิดถึงวาเลนไทน์เลยทีเดียว
ใกล้ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
วางแผนยังไง
มีแผนไหมนะ
อ่ะมี 13 กุมภาเจปล่อยเพลงค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างกับวาเลนไทน์ในปีนี้สำหรับเราคู่เรา
มันโจทย์ยากสำหรับเรานะเพราะว่ามันหวานมาทุกปี
อุ้ย มันไม่หวานสักปีเลยนะคะ
งั้นลองปีนี้ลองหวานดูมั้งไหมปีนี้ลองหวาน
ปีนี้เรามีนัดกับเพื่อนๆแล้ว
อ่า
วันที่14หรอ
มีนัดกับเพื่อน เพื่อนเรามา
ทำไมเจเจเหมือนไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
ไปกับเพื่อน
ใช่ครับใช่ครับก็เดี๋ยวผมว่าปีนี้น่าจะไปกินข้าวกับเพื่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องหาเวลาที่มันว่างสองคนจริงๆแล้วค่อยไปทานกันทีหลัง
ใช่
จริงๆด้วยความที่มันคบกันมานานมันยากกับโจทย์นี้แต่ว่าฉันต้องให้อะไรเธอหรือฉันต้องเซอร์ไพรส์เธอหรือว่าฉันจะต้อง
ผมว่าเลือก
จริงๆไม่มีมานานมากแล้ว
เลือกร้านอาหารยากที่สุด
จริงเหรอ
ผมรู้สึกว่าโจทย์ใหญ่ที่สุดคือการเลือกว่าจะกินอะไร
อะไรดี
ร้านไหนดี
อ่า
ยิ่งคือ
อ่า
ผมอ่ะไม่ค่อยให้อะไรเป็นแบบว่าพิเศษสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราก็จะไปกินข้าวกันเสมออยู่แล้ว แต่ว่าแค่เรื่องที่มันยากที่สุดเนี่ยกว่าการเลือกของหรือว่า
ร้านไหนดี
เออร้านไหนดี
โมโหกันแล้ว
และจริงๆใครเป็นคนตัดสินใจกับเรื่องร้าน
เขาเป็นคนตัดสินใจแต่ว่าเขาจะบอกว่าก็คิดมาเลยคิดไม่ออกแต่เขาจะเป็นคนคัด
อะไรก็ได้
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 ไม่มีจริง
หนูว่าไม่ค่อยอะไรก็ได้ แต่ว่าจะแบบจำกัดวงไว้แต่ก็ยังไม่ชอบอยู่ดี
แต่3-4 วันที่ผ่านมาคืออะไรก็ได้หมดเลยนะคิดเลยอะไรก็ได้
เลือกเลยเลือกเลย
เวลาเห็นคู่อื่นๆที่เขาหวานกันออกสื่ออะไรเรารู้สึกยังไงบ้างอะ
ก็น่ารักกับเขานะครับ
ใช่
แต่ของเราน่าจะเน้นไปทางตลกมากกว่า
ขายข่าว
จริงๆแล้ววันนี้เจเจเดาใจต้าเหนิงถูกไหมว่าเขาชอบแบบไหนเขาชอบอะไรยังไง เพราะว่าบางคนอย่างว่าเขานิ่งจนแบบ
ผมก็เอาจริงผมก็พยายามครับแต่ว่าบางทีผมก็ไม่ค่อยทัน
แปลว่าไม่ได้ แปลว่ายังไม่ได้
พี่ขอโทษ
เขาค่อนข้างจะ
เปลี่ยนแปลงได้ตลอด
เปลี่ยนแปลงได้ตลอดแล้วก็เป็นคนช่างเลือกในสิ่งที่ดีครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ พยายามจะทำให้มันได้ดี
แสดงว่าเราเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนเพราะเขาเป็นคนช่างเลือก
อาจจะเป็นสิ่งที่ผิดพลาด
แล้วในฐานะต้าเหนิงเรามี guideline ให้ไหมหรือว่ามีการใบ้ว่าฉันชอบแบบนี้แต่เธอจะต้องแบบ
จริงจริงๆไม่ค่อยมีค่ะ เพราะว่าจริง ๆ ชีวิตพวกเรามันขึ้นอยู่ มีใครเป็นอะไรไหมคะ
อ่ะพร้อมนะ
ครับ
พี่ถามถึงเหตุการณ์เมื่อกี้เลยมันยังไงบ้างเมื่อกี้เห็น
เคยเจออะไรอย่างนี้ไหม
การไม่ที่ดูแลหนูของ
ปกป้องนางเอกช็อตนี้แบบ
เพราะว่าเราออบเลยเมื่อกี้
ใช่ไหมทุกคนเห็นใช่ไหมเขาเจ
ใช่เขาอบเลย
อ้อมอกเลยแบบ
นั่นก็จะเป็นเหตุการณ์ปกติในชีวิตพวกหนูเอง
ไม่เขาโอบเรา
เขาไป
เขาไปก่อนเขาไปก่อนค่ะ
ผมมีจังหวะตกใจนิดนึงแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่า
อ๋อมาด้วยกัน
มาด้วยกัน ก็คือเราจะไปแล้วเมื่อกี้
ไปแล้วเมื่อกี้
จะไปแล้ว
เมื่อกี้ไปแล้วครึ่งตัวแล้วก็เอ๊ะมาด้วยกันหันกลับมา
แต่คือถ้าเมื่อกี้ถ้าอะไรเกิดขึ้นนี่คือเขาไม่รอดแล้วนะเมื่อกี้เขา
รับเต็ม
อุ้ย
เขายืนดูอยู่
ไม่เพราะเห็นเหนิงก็นั่งมองอยู่เอาไฟมันดับแล้วทำไงต่อดีเอาควันมาแล้ว เออเป็นไงบ้างเหตุการณ์เมื่อกี้มันตกใจแค่ไหนกับ
ถ้าเกิดโดยพื้นฐานชีวิตหนูมันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วก็เลยค่อนข้างโอเคค่ะ แต่เจถ้าจะตกใจมากเพราะว่าไปเลย
reaction
มันเป็นสัญชาตญาณอะเนาะ
เร็ว เมื่อกี้เราถึงไหนแล้ว
เรื่องวาเลนไทน์ของเราเนี่ยแหละ
อ่ะเมื่อกี้ก็เหมือนเป็นช็อตพิสูจน์รักแท้แล้ว
ซึ่งไม่มีเลยซึ่งก็ได้รู้แล้วว่าไม่มีเลย
มีสุคิดได้ตอนหลังไงตอนหลังเราโอบแล้ว
ดีนะไม่คิดไม่ได้เมื่อกี้
อ๋อถ้าเมื่อกี้ก็คือไปก่อนแล้วหันมาเอ้า
เมื่อกี้ไปแล้วด้วยแล้วก็
ไม่แต่ว่าเจเขาไปออกรายการว่าเหนิงอะเป็นคนที่เหมือนว่าเลี้ยงเขามาเลี้ยงด้วยลำแข้งดูแลเขามาจนเขาแบบว่ามีทุกวันนี้
เออจริงๆก็เหมือนพอโตมาด้วยกันเวลามีอะไรก็จะแบบเหมือนปรึกษากันตลอด
แต่ว่าหนึ่งเขาจะมีความฉลาดและไหวพริบดีกว่าหน่อย
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่นะ
เขาเลยจะคอยแบบแนะนำผมแล้วก็แบบเหมือนบอกว่าอันไหนผมควรทำไม่ควรทำอะไรเงี้ย
อยากให้เจอธิบายคำว่าเลี้ยงด้วยลำแข้ง
คิดดีนะ
ยังไม่ได้ตอบ
เลี้ยงด้วยลำแข้งในความหมายของผมเนี่ย
อาจจะไม่ได้อ่อนหวานมาก
ไม่ได้ไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะแต่ว่าก็ไม่ได้อ่อนหวานแต่ว่าตรงไปตรงมา
มันก็เลยทำให้เราแข็งแรงขึ้น
เราทำให้ผมแข็งแรงขึ้น
ทำไมเหนิงต้องใช้ไม้แข็งกับเขาหมายถึง
เพราะว่าพูดดีๆแล้วไม่รู้เรื่องครับ
เรา
ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
ก็รู้ตัว
เหนิงเลี้ยงคนนี้ยังไงบ้างหมายถึงดูแลเขายังไง
จริงๆก็ไม่ได้ขนาดนี้หรอกค่ะแต่ว่าพอหนูเป็นคนเวลาแบบพูดตรงรอบแรกก็จะ soft หน่อยแต่พอหลังๆรู้แล้วว่าไม่เข้าหัวก็จะตรงกว่าแบบจี้จุดไปกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็ทำกับเพื่อนๆทุกคนประมาณนี้แหละค่ะ
หรือว่าอยากเลี้ยงไหม
ไม่ค่อย
เงินเดือน
ไม่ได้
จริงๆเวลาเหนิงเขาพูดตรงเจรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกๆก็จะไม่เข้าใจก่อนแต่ว่าพอหลัง พอเราคิดไปเรื่อยๆแล้วก็โดนเขาพูดไปเรื่อยๆเราก็เริ่มแบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง
เออ เรามีความรู้สึก
ซึ่งเหตุการณ์นี้วนมาตลอดวนไปอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆนะ
ใช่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 
เรามีความรู้สึกนอยๆบ้างไหมบางทีเวลาเขาพูดอะไรตรงๆจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่นอยนะเพราะว่าคือสมมติว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงอะผมก็โอเคเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมก็ได้เรียนรู้กับตัวเองแล้วก็พัฒนาเป็นคนที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่
เพราะที่ผ่านมามันคือเรื่องจริงหมด
เรื่องจริงหมดเลย
คือมันถึงว่ามันไม่ได้แรงนะคะหมายถึงว่ามันแค่แบบตรงจุดเลยแบบไม่ได้อ้อม
อืม อืม
ไปขนาดนั้น
สวัสดีคร
เอั
บ
เออเอาตัวไออยู่
อ
ไม่ใช่ถึงเวอร์ชั่นว่าเจเจคือดื้ออะไรแบบนี้ไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหม
นี่
จริงๆหนูคิดว่าพอเหมือนพอหมายถึงว่าเขาก็จะมีความคิดของเขาเราก็จะมีของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือถ้าอะไรมันปล่อยไปเป็นตัวเขาได้ก็ได้แต่ว่าก็จะเหมือนกันที่ว่าเวลารู้สึกว่าเห็นอะไรที่มันเฮ้ยอันนี้ไม่น่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะโอเคก็จะคอยบอกกันอยู่แล้วเป็นปกติ
ส่วนใหญ่เป็นที่แบบเรื่องความคิดกับการกระทำอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลายคนก็มองว่าคู่เราเป็นคู่รักตัวอย่างที่รู้สึกคนอยากมีอย่างเรามีอยากมีอย่างตั้นอย่างมีเจรู้สึกยังไงบ้าง
เออไม่เจ
คือจริงๆเราก็ปรับกันค่อนข้างเยอะมากๆแล้ว
เรื่อยๆตลอด
อืม
ก็มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่แบบตัวผมเองมันก็ยังไม่มี perfect ไม่ยังไม่ perfect มันก็มีอะไร
อืม
จริงๆก็
มันก็มีอะไรบางอย่างที่ แบบมันต้องแก้กันไปเรื่อยๆเลย
nobody perfect อยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งเราก็ยินดีที่จะเชื่อเขา
ทุกวันนี้ก็ลงตัวมากขึ้นแล้วนะดูแต่คุณมองว่าเออเป็นคู่ที่ลงตัวกันมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆมันก็เรื่อยๆค่ะหมายถึงว่ามันเป็นอย่างนี้มาตลอดมันก็มีเหตุการณ์ที่ลงตัวบ้างไม่ลงตัวบ้างเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
เราก็ไม่ได้ค่อยเหมือนพูดถึงเรื่องเรากัน มากมากมากอยู่แล้วอะใช่
อืมอืม
ก็คือถ้าสมมติว่าคนชอบคู่เราก็ขอบคุณแต่ว่าถ้าบอกว่าเป็นคู่ที่ดีไหมก็มันก็ไม่สามารถตอบได้เต็มปากขนาดนั้นนะ
ใช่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 
แสดงว่าเหมือนที่หนึ่งไปออกรายการหนึ่งบอกว่าพูดกับเจเจก็คือย้ำแล้วย้ำอีกย้ำ
เออ
ใช่ไหม เออแสดง
ไม่เถียง
ว่าสิ่งที่ออกรายการก็คือเรื่องจริงหมดเลยทั้งคู่
เออ
จริงๆเรื่องจริงครับ
เออ
เข้าเรื่องคดีเลยอ่ะอัปเดตเรื่องคดีความหน่อยที่ไป
เออ อ่ะ
ครับผม
แจ้งความมาเป็นไงบ้างไปถึงไหนแล้ว
ไปถึงไหนแล้วลูก
ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน process อยู่ครับผม
อ่าฮะ
ครับผม
อืม
จริงๆความคืบหน้าไปถึงขั้นไหนหมายถึงใน
ยังไป
process ที่ว่า
เออ
ต้องขึ้นศาลหรือว่าจะต้องไกล่เกลี่ยหรือว่าจะต้อง
เขาเรียกฝั่งโน้นมา
ตอนนี้ก็สืบก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
สอบสวนหรือยัง
อยู่ในช่วงการสืบคดีรายละเอียดเพิ่มเติม
สื
ก็คือการ
อ่า
อยู่ค่ะ
สืบพยานกันอยู่
อ่าฮะ
ใช่
บพยานใกล้ใกล้จะจบแล้วแล้วหลัง
อ่า
อ่าฮะ
จากนี้ก็คือเขาก็จะออกหมายเรียกของคนนั้นมาแล้ว
อ๋อ
มันสบายใจขึ้นมากหรือยังกับทุกอย่างที่มันเริ่มคลี่คลาย
ได้แบบนี้ขึ้นไหม
สบายใจไหมมันก็ไม่ได้สบายใจขนาดนะคะแต่ว่ามันก็รู้สึกดีขึ้นที่เหมือนกับว่าเราได้ทำอะไรสักอย่างเพื่อแบบ ให้ตัวเองเหมือนถึงว่าปกป้องตัวเองแล้วก็ทำให้แบบความเชื่อถือเชื่อมั่นของบริษัทมันกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถามว่ามันโล่งใจไหมมันก็ไม่ได้โล่งใจขนาดนั้นเพราะว่าผมรู้สึกว่าก็ไม่ได้มีใครอยากมาตกอยู่ใน
ไม่ได้โล่งอยู่แล้ว
situation แบบนี้ไม่ได้
แบบนี้
อ่า
อยากแบบต้องไปสถานีตำรวจไปขึ้นลงขึ้นศาลอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามัน
อืม
เราเอาเวลาไปหากินทำงาน
อย่างอื่นดี
อื
ดีกว่า
กว่า
มันทำให้การไว้ใจคนมันยากขึ้นไหมหรือว่านอยไปเลยไหมกลัว
ม ต้องระวังมากขึ้น
ก็นอยอ่ะแต่ว่าก็แบบว่า
อืม ถามไม่จริง เดี๋ยว
พยายามรอบคอบขึ้นค่ะ ไม่ได้ถึงกับว่าไม่ไว้ใจใครเลยเพราะว่าเราก็ยังต้องทำงานกับคนอีกเยอะการให้ใจมันก็เป็นเรื่องที่เราก็ concern มากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แค่จะพยายามจะระวัง มากขึ้นรอบคอบมาก ขึ้นค่ะ
อย่างล่าสุดที่เจมส์เขามาพูดเราได้ฟังไหม
อะไรนะคะ
ที่ล่าสุดอย่างที่เจมส์เขาได้มาพูดอย่าง ให้สัมภาษณ์ล่าสุดที่เจมส์เขาให้สัมภาษณ์
เป็นเคสเดียวกัน
ครับผม
เป็นเคส
ไหมหรือว่า
เคสเดียวกันครับผม
อดีตเขาบอกว่า
คือคนเดียวกันเหรอ
อดีตผู้จัดการของเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับแต่
ค่ะ
เราไม่อยาก
ว่าคือก็ อืมเรามีการออกจดหมายไปฉบับแรกก่อนถูกไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเราก็รอ feedback จากทางเขามาแต่ว่าเราก็ไม่ได้รับ feedback อะไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยจะต้องออกจดหมายร่างที่สองที่ทำให้มันชัดเจนขึ้นแล้วก็
อืม อืม
เป็นการแก้ความเข้าใจผิดแล้วก็ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะก็ได้มีการเกิด
อืม อืม
คุยกันขึ้นแล้วครับผม
อืมแต่สิ่งที่เจมส์เข้ามาพูดเราเคลียร์ใจไหมฮะ
อื
อันนี้หนูยังไม่
ม
ได้ดู
เออผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
อ่า
ครับผม
แต่ว่าหมายถึงว่าหลังจากที่เราออกฉบับที่สองแล้วเขาออกต่ออย่างเงี้ยได้มีการพูดคุยกันแล้วใช่ค่ะ
อืม อืม
ตรงนั้นก็รู้สึกว่าเคลียร์ประมาณหนึ่งแล้ว
อืมอืม
แต่ยังไม่ได้เห็นสัมภาษณ์เขาค่ะ
อืมแต่ว่าที่คุยกันคือตกลงเข้าใจกันด้วยดีไหมฮะเหนอ
เออ
มันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่มันก็ยังไม่เคลียร์100%อะไรเงี้ยเพราะว่า
ไม่ตรงอ่า
การคุยกันมันคือการเคลียร์กันเฉพาะหนึ่งแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะเจอกันอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็เลยตัดสินใจในการโทรไปคุยเบื้องต้นก่อนแต่ว่าก็เดี๋ยวจะรอคิวในการที่จะนัดเจอกันแล้วก็คุยเคลียร์กัน
อ่าฮะ
อันนี้คือหมายถึงเจมส์
ใช่ครับ
อ่าฮะ คือเราจะนัดคุยกันเร็วๆนี้ไหมฮะหรือยังไงฮะหรือว่ารอให้คดีความมันลุล่วงไปก่อน
ก็ ผมรู้สึกว่า
ถ้าเกิดฝั่งเรามีอะไรคืบหน้าที่แบบว่าต้องพูดคุยอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีการพูดคุยค่ะแต่ว่าณวันนี้ก็เหมือนพอเคลียร์กันไปแล้วรอบนึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับคดีที่มันเพิ่มมากขึ้นให้ต้องคุยกันเรื่องนี้อีก
อืม แต่ว่า
ณตอนนี้นะ
ในส่วนของความเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยผมว่าสุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องคุยอยู่แล้วแต่ว่าณตอนนี้เราก็ต้องมีอะไรที่ต้องทำกันอยู่เลยมันก็เลยอาจจะยังไม่สะดวกหรือว่าอาจจะยังไม่มีเวลาในการแบบนัดเจอกัน
ต่างฝ่ายต่างต้องจัดการ part ในงานของตัวเองแล้ว
อ๋อ
อะไรนะวันนี้มันกระทบความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนกันไหม
เออ
สำหรับเจ
สะดวกใจจริง
จริง
เอาจริงๆมันก็มีความลำบากใจแหละค่ะตั้งแต่เกิดเรื่องเพราะว่าพอมันเป็นเพื่อนกันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นมาเราก็ลำบากใจ
ๆอืม
คิดเยอะมากๆว่าจะทำยังไงดีแต่สุดท้ายก็รู้สึกว่าเราก็ต้องทำตามสิ่งที่มันควรจะต้องทำมัน
เพราะแบบอย่างน้อยเรารู้ว่าในสถานการณ์นี้เราไม่ได้เป็นคนผิดอะ
ก็คือปล่อยให้เป็นกระบวนการการกฎหมายไปก่อนส่วนเรื่องเป็นเพื่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลัง
ค่อยเคลียร์อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ับขอบคุณครับลูก